สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำคุกกี้จากกากอัลมอนด์มาฝากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำนมอัลมอนด์ไป และยังมีกากอัลมอนด์ที่ยังเหลืออยู่นะคะ วันนี้เราจะนำกากอัลมอนด์มาทำคุกกี้กันค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ มีเนยสดรสเค็ม ไข่ไก่ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟูกากอัลมอนด์ ลูกเกด ข้าวโอ๊ต เม็ดมะม่วงหิมพานต์ น้ำตาลทราย
สำหรับ
กากอัลมอนด์ก็นำไปอบไล่ความชื้นให้แห้งก่อนนะคะ เริ่มจากการตีเนยสดรสเค็มและน้ำตาลทรายค่ะ ถ้าใช้เนยจืดก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ และน้ำตาลทรายก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ ตีจนน้ำตาลทรายละลายเข้ากันกับเนยดีแล้ว ใส่ไข่ไก่และกลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับไข่ไก่ใช้เป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้นะคะ ใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลาจะช่วยดับคาวไข่ ทำให้คุกกี้มีความหอมอร่อยอีกด้วยค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์และผงฟูค่ะ คนผสม จากนั้นนำแป้งมาคนผสมค่ะ ใช้พายคนให้เข้ากันก่อนค่ะ ใช้เครื่องตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่กากอัลมอนด์ ลูกเกด ข้าวโอ๊ต และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ในส่วนนี้ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็จะเพิ่มความอร่อยได้อีกค่ะ ตีผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วหาฝามาปิดไว้ เราจะพักแป้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วตักใส่ถาดแล้วเตรียมอบได้เลยค่ะ ทาน้ำมันที่กระดาษไขก่อนค่ะ ใช้ช้อนหรือสกู๊ปตักไอศกรีมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปริมาณจะได้เท่าๆกันนะคะ ถ้าใช้สกู๊ปใหญ่แบบนี้ก็ได้แผ่นใหญ่เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ไปวอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะคะ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ จากนั้นใช้ส้อมกดตรงกลางแบบนี้เพื่อให้คุกกี้บางลงจะได้สุกง่ายค่ะ จากนั้นก็ท็อปด้วยเม็ดมะม่วงผ่าซีกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เข้าเตาอบได้เลยนะคะ ใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ได้คุกกี้ที่อบเสร็จแล้วค่ะ พักไว้บนตะแกรงรอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปใส่โถเพื่อเก็บไว้ทานค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุกกี้กากอัลมอนด์ อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ ทานคู่กับนมหรือกาแฟในตอนเช้าก็อร่อยมากเลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ